หลายคนมักบอกตัวเองว่าขอรอพร้อมก่อน แต่คุณรู้ไหมคะว่าความพร้อมที่คุณรอเนี่ยมันอาจจะไม่มีวันที่มาถึงจริง ๆ ก็ได้นะ การรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบอาจกลายเป็นข้ออ้างที่ทำให้คุณเนี่ยพลาดโอกาสสำคัญในชีวิต ในความจริงไม่มีใครนะคะ เริ่มต้นที่ทุกอย่างพร้อม 100%ความสำเร็จค่ะ มันมักมาจากการเริ่มต้น แม้ในวันที่ยังไม่พร้อมเต็มที่ การลงมือทำคือการสร้างความพร้อมระหว่างทางค่ะ คุณจะได้เรียนรู้แก้ไขหรือพัฒนาตัวเอง ลองถามตัวเองดูนะคะว่า ถ้าฉันรอต่อไป ฉันจะเสียอะไรบ้าง บางทีคำตอบมันนะคะ มันอาจจะทำให้คุณลุกขึ้นมาเริ่มเลยตั้งแต่วันนี้ แม้จะมีเพียงแค่ 50% ของสิ่งที่คุณคิดว่าคุณพร้อม แต่คุณรู้ไหมคะ ทุกก้าวเล็ก ๆ ที่คุณเดิน คือการสร้างเส้นทางไปสู่เป้าหมายทั้งนั้น อย่าปล่อยให้คำว่ารอก่อนกลายเป็นกำแพงนะคะ ที่จะมาขวางทางชีวิตของคุณ ได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการ เริ่มตอนนี้ดีที่สุดค่ะ เพราะสิ่งที่คุณทำวันนี้คือพื้นฐานของความสำเร็จในวันพรุ่งนี้ ใครที่กำลังรอพร้อมนะคะ คอมเมนต์เริ่มเลย แล้วมาร่วมก้าวไปพร้อม ๆ กันค่ะ